มาดามเมนี่เปิดแชทเต็มๆดิวอริสรายืมเงิน อ่านแล้วยังตกใจ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลเมื่อมาดามเมนี่ออกมาแฉแชทเต็มๆว่าดิวอริสราเคยขอยืมเงินเธอหลักสิบล้านโดยมีข้อความชัดว่าขอยืมนาฬิกาของมาดามเมนี่ไปวางไว้ถูกบีบคั้นทุกทางจนต้องมารบกวนพร้อมข้อความอ้อนวอน ล่าสุดในรายการโหนกระแสมาดามเมนี่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการและได้มีการเปิดแชทของดิวอริสรายืมเงินมาดามเมนี่และขอยืมนาฬิกามาดามเมนี่ไปวางก่อนเพราะหาเงินไม่ทันจริงๆเรียกว่าเป็นการแชร์เต็มๆแบบไม่มีกักและเป็นการเปิดชื่อดาราสาวที่ยืมเงินแบบเต็มๆไม่ต้องเดาไม่ต้องมีตัวย่อแต่อย่างใด โดยในแชทดิวอริสรายืมเงินมาดามเมนี่ขอยืมนาฬิกาเพื่อนำไปวางและขอเป็นเรือนที่รวมๆกันได้สิบล้านรวมถึงขอเงินมัดจำโรงงานยี่สิบล้านออกมาก่อนรับปากว่าเมื่อเงินของตัวเองออกแล้วจะโอนกลับคืนแน่นอนไม่หนีไปไหนแน่นอน และดิวยังขอโทษมาดามเมนี่ที่ต้องมาขอรบกวนเรื่องเงินแต่มีความจำเป็นเร่งด่วนและกำลังเดือดร้อนจริงๆพยายามหาด้วยตัวเองแล้วแต่ไม่ทันและโดนบี้จนต้องมาขอรบกวนแบบนี้ อย่างไรก็ตามทางทีมงานเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณเมย์ด้วยนะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ